สวัสดีค่ะ ออน เอ็ม เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ ขอเชิญชวนแฟน ๆ ทุกคนนะคะ มาร่วมกด subscribe ช่อง Dailynews Live ขีด ที เอช ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดโมเมนต์น่ารักน่ารักของพวกเราค่ะ อุ้งอุ้ง
ดวงเดลินิวส์ บายอาจารย์คฑาชินบัญชร
ใช่ไหมคะอาจารย์
ไปปีละกา
อ่าปีละกาเลย
ปีละการับพลังที่ไหนดีทิศตะวันออกเฉียงเหนือ
อ่า
แต่ทิศที่ที่ตรงกันคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือกับทิศโทษครับทิศตะวันออกเฉียงใต้
เฉียงเหนือ เฉียงเหนืออ๋อเฉียงใต้เออ
อ่าปีละกาทิศดีคือออกเฉียงเหนือออกเฉียงใต้ตะวันตก
อืม อืม
ส่วนปีวอกทิศดีคือเหนือ
อืม
ตกเฉียงใต้และออกเฉียงใต้มันจะมีทิศที่ซับกันทับกันอยู่คือทิศตะวันออกเฉียงใต้นะฮะเว้นไปทิศตะวันออกเฉียงใต้ง่ายๆเลยถ้าจากกรุงเทพไปพัทยา
อ๋อ อ่าที่อ่าค่ะ ค่ะ อ๋อพวกทะเลอะไรอย่างงี้ได้ปะคะทะเล
สบายๆอ่า ระยอง
อ่า
จันทบุรีตราด
อืม
สมุยอันนี้ทิศตะวันออกเฉียงใต้ไปแบบสบายๆเก๋ๆอ่า
อืม อืม อ่าเบาๆรับลมเบาๆรับพลังเบา
คนที่เกิดปีละกาในช่วงสัปดาห์นี้
เขาจะทำไมคะอาจารย์
เด่นสุดๆเลย
ในเรื่อง
เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการลงทุนเอ
อ๋อลงทุนจะดีเหรอคะ
อ และเขาจะได้ลงทุนรวมไปถึงได้ทำงานในแบบที่
ธุรกิจแบบธุรกิจ
จะต้องตัดสินใจทำหรือที่แบบไม่เคยทำมาก่อนอ่ะอย่างที่อาจารย์บอกว่าตัวเราเองเคยเป็นนักพยากรณ์ฮวงจุ้ยก็ต้องมาดูไพ่ยิปซีดูไพ่ยิปซีเสร็จแล้วก็ต้องมานำทัวร์นำทัวร์เสร็จแล้วต้องมาบรรยาย
อ๋อ อ่า อ๋อ ต้องไป อืม อ
แล้วก็ต่อไปืเป็นบรรยายธรรมด้วยอย่างเงี้ยคือ
ม อืมอืม เป็นสิ่งที่แบบ
มันมันก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงหรือว่าแต่เราก็ต้องลองดู
อ่าเปลี่ยนแปลง ในเรื่องที่เราต้องลองดูเป็นเรื่องที่เขาไม่เคยทำแต่มันจะได้ทำเนี่ยแหละ
ถูกต้อง ถูกต้อง ใช่แล้วก็ทำแล้วจะสำเร็จดีเพราะฉะนั้น
โอ้โหเลิศเลิศเลย
ในช่วงสัปดาห์นี้ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมเป็นช่วงสัปดาห์พลิกชีวิตของคุณที่เกิดปี
ระกา
ระกา ก็อยากให้ไปกราบขอพรเทพเจ้าแชร์เหล่งเอียะคือเทพเจ้ามังกรเขียว
อืม อ๋อมังกรเขียว
ที่วัดทิพยวารีเพราะว่าไก่วัวงูเล็กเขาเรียกว่าซาฮะ
อืม
สามสมพงษ์เพราะมีคนถามเข้ามาเหมือนกัน
อ๋ออย่างที่อาจารย์บอกเออใช่ใช่
จากสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ถามมาว่าซาฮะมีอะไรบ้างคะเพราะว่าอาจารย์บอกไม่ครบอาจารย์ก็คือถือโอกาสบอกเลย
อืม อืม ค่ะ
ชวดมะโรงวอก
อืม
ก็คือซาฮะ
สาหะ
ฉลูมะเสง
สามเนี่ย อืม
ระกาคือซาฮะ
อือฮึ
มะเมียขานจอคือซาฮะและเถาะมะแมกุลคือซาฮะสามสมพงษ์ก็คือสัตว์สามตัวเป็นเพื่อนกันสี่ชุดสี่
อือฮึ สาหะ อ่าสามสมพงษ์เลย
สามสิบสองพอดีเลยอ่า
อ๋อพอดีเลย